สื่อสเปนอัปเดตดีล Liverpool กับทางโกนาเต้ เพื่อภารกิจพลิกนรก 4 สิ่งที่แฟนหงส์ได้เห็น Liverpool ซ้อมก่อนจะดวลกับทาง Real Madrid เคยทำมาแล้วครับเชื่อ Liverpool ยังมีหวังเข้ารอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกอยู่นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานที่ทางโทโดฟิชาเคสสื่อของสเปนตีข่าวมาว่า Liverpool เตรียมยอมจ่ายค่าสัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วหลังจากตกเป็นข่าวกับดาวเตะแอร์แบไลซิกตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนที่ผ่านมา โดย Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษจะยอมจ่ายค่าสัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังดาวรุ่งของทางแอร์แบไลซิกแล้วโดยเงินจากเงื่อนไขดังกล่าวนั้นอยู่ที่เกือบประมาณ34ล้านยูโรหรือประมาณ 1,258 ล้านบาทตามการรายงานของโชโดฟิชาเคสสื่อของประเทศสเปน โดยหงแดงนั้นตกเป็นข่าวกับทางโกนาเต้เมื่อช่วงหลายวันก่อนโดยที่ตอนนั้น The Athletic สื่อกีฬาชั้นนำถึงกับขั้นบอกว่า Liverpool ใกล้จะได้ตัวดาวเตะชาวฝรั่งเศสคนนี้ไปร่วมทัพด้วยแต่หลังจากนั้นกระแสข่าวก็เงียบหายไปแถมยังลืออีกว่าแมนยูนั้นตัดสินใจลงมาร่วมล่าวงตัวโกนาเต้คนนี้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามล่าสุดทางโทโดฟิกชาเคสบอกว่าตอนนี้ Liverpool นั้นยอมที่จะจ่ายค่าสัญญาของทางโกนาเต้เพื่อทำให้ดีลนั้นมันลุล่วงด้วยดีแล้วแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดอื่นแต่อย่างใดอย่างเช่นเรื่องสัญญาที่ทาง Liverpool จะมอบให้แข้งวัย10 ปีรายนี้เป็นต้น Liverpool มีภารกิจระดับ Mission Impossible ในการพลิกนรกเพื่อจะเอาชนะ Real Madrid ที่สนามแอนฟิลด์ในรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลก 2 ในวันพุธนี้หลังเกมแรกหงส์แดงออกไปโดนราชันชุดขาวสอนเชิงสกอร์ไป 1-3 สำหรับแมตช์นี้ทางเจเก้นคล็อปนายใหญ่ชาวเยอรมันต้องกระตุ้นลูกทีมอย่างเต็มที่เพื่อให้พวกเขามีโอกาสได้สร้างปาฏิหาริย์เหมือนกับที่เคยทำมาแล้วในแมตช์พลิกนรกเอาชนะบาร์เซโลนาและกรุยทางไปสู่การเป็นแชมป์โทรฟี่บิ๊กเอียร์สมัยที่ 6 ในซีซั่น 2018-2019 เอง การซ้อมมื้อสุดท้ายที่สนามเคอร์บี้เมื่อวันมหาสงกรานต์ที่ผ่านมามีหลายสิ่งที่น่าสนใจมากมายซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะนำไปสู่การสร้างขวัญกำลังใจครั้งสำคัญก่อนที่พวกเขาจะลงสนามเพื่อไปทำหน้าที่หนึ่งในภารกิจสุดยิ่งใหญ่ในหน้าประวัติศาสตร์สโมสร เริ่มจากข้อแรกกันก่อนเลยก็แล้วกันงานนี้ขาด2แข้งแต่ไม่ถึงตายนะ โดย Liverpool ต้องเผชิญกับการลงเล่น 6 เกมในรอบ 22 วัน ซึ่งแน่นอนว่านี่คือช่วงเวลาที่สำคัญเป็นอย่างมากมายของทีม เพราะเป็นช่วงท้ายของฤดูกาลแล้ว และพวกเขาต้องพยายามอย่างเต็มที่ทั้งในเกมฟุตบอลอังกฤษและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อย่างไรก็ตามตอนนี้ดูเหมือนว่าขุมกำลังของทีมนั้นยังคงไม่ค่อยฟิตสมบูรณ์แบบมากมายสักเท่าไหร่นัก เพราะล่าสุดนั้นพวกเขาไม่มีเคอร์ติสโจนกับทางดีว็อกโอริกี้ร่วมฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายก่อนที่ทัพเดอะเรดจะต้องรับมือกับทาง Real Madrid ที่สนามแอนฟิลด์ในวันพุธนี้ สำหรับในกรณีของโจนยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ ส่วนโอริกี้นั้นก็เพิ่งจะพลาดช่วยทีมในแมตช์เฉือนแอสตันวิลล่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่อย่างนั้นการที่ทางหงแดงขาดทั้งสองคนก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายนักในเกมกับทางราชันชุดขาว แต่อย่างนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการที่ทีมยังมีปัญหานักเตะบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องแบบนี้ย่อมส่งผลกระทบอย่างยิ่งใหญ่ต่อการลุ้นทำอันดับติดท็อปโฟร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะคล็อปนั้นเหลือตัวเลือกในการแก้เกมจำกัดอีกครั้งในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นนี้ ต่อมาข้อที่ 2 ก็จะเป็นอาริซ่งไม่อยู่ในการซ้อม โดยโจนกับทางโอริกี้ไม่ใช่แค่นักเตะที่ขาดหายไปในช่วงฝึกซ้อมเท่านั้น ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ไม่ได้เดินหน้า และก็ไม่ได้เห็นนักเตะสำคัญอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีม ตามด้วย 3 เซนเตอร์แบ็กอย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์ โจโกเมส และก็โจเอลมาติฟ มาร่วมซ้อมมากมายนัก เพราะต้องใช้เวลาไปอยู่กับการอยู่บนเตียงหมอมากกว่าในสนามซ้อม ส่วนเควิน เคเรเฮอร์ก็ยังคงพักษาการบาดเจ็บ ขณะที่อาเดรียน ยาคอบ ออจินสกี้ และก็เดวิด ฮาวียังคงลงซ้อมได้ แต่ที่ทำให้สาวกเดอะคอปรู้สึกสั่นใจก็คืออาริซงเบเกอร์ไม่ได้โผล่มาให้เห็นในช่วงแรกของการซ้อม อย่างไรก็ตามทีอีกไม่นานนักนายทวารทีมชาติบราซิลก็ปรากฏตัวพร้อมกับสภาพร่างกายที่ไม่ได้มีปัญหาใดทั้งสิ้น ฉะนั้นสบายใจได้เลยว่าแฟนบอลหงแดงจะได้เห็นพ่อหมีคนนี้ยืนเสาเฝ้ารับมือและชุดขาว Real Madrid อย่างแน่นอน เจ้ามาข้อที่ 3 เด็กดาวรุ่งได้รับโอกาสร่วมฝึกซ้อม การที่นักเตะชุดใหญ่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนหลายคน จึงเป็นปัญหาที่บรรดาผู้เล่นใหญ่ในศูนย์ฝึกเยาวชนของหงแดง จะได้รับโอกาสให้เข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่านี่คือประสบการณ์ชั้นยอดสำหรับทางหงส์วัยละอ่อนจริงๆ โดยครอปนั้นเรียกตัวเลตันคลาร์กสัน ซึ่งทุกคนก็คงได้เห็นเขาอยู่ร่วมกับทีมชุดใหญ่กันแล้ว เจคเคนที่มีชื่ออยู่กับทีมทุกครั้งในแมตช์แชมเปี้ยนลีกลงไปฝึกซ้อมด้วยความมุ่งมั่นกับบรรดารุ่นพี่ที่สนามซ้อมที่เคอร์บี้ ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเบนวูดเบิร์ตแข้งตัวหนักประจำทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี และก็มาเตอุส มูเชียลอฟสกี้ดาวเตะพรสวรรค์สูง รุ่นอายุ 18 ปี ก็ได้รับโอกาสจากครอปให้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ โดยเฉพาะรายของมูเซียลอฟสกี้ถือเป็นการเขย่งก้าวกระโดดในอาชีพนักเตะของเขากันเลยทีเดียว เจ้ามาข้อที่ 4 สุขสันต์วันเกิดนะเนโก แม้ว่าสาวกเดอะคอปอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเนโกวินเรียนแบ็คขวาดาวรุ่งพุ่งแรงได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่มากมายนักในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแต่เขาก็ยังคงเป็นหนึ่งในนักเตะแห่งอนาคตของทัพเดอะเรดอยู่เสมอ แน่นอนว่าดาวเตะเลือดเวลเนี่ยคงจะได้ทำหน้าที่เป็นยางอะไหล่อยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองในแมตช์สำคัญวันพุธนี้อย่างไรก็ตามในการเตรียมทีมครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไปฟาดฟันกับทางราชันชุดขาววินเรียนนั้นก็ได้รับกำลังใจชั้นดีจากทางบอสและก็เพื่อนร่วมทีมโดยการที่ช่วยฝึกซ้อมในวันอังคารที่ผ่านมาประจวบกับเป็นอายุวันครบ 20 ปีบริบูรณ์ของวินเรียนคนนี้พอดิบพอดีโดยตามประเพณีในการซ้อมของทีมแล้วทุกๆคนต้องร้องเพลง Happy Birthday หรือเพลงสุขสันต์วันเกิดตามภาษาของชาติของตนเองโดยหลายคนมองว่าการทำแบบนี้ส่งผลให้การซ้อมล่าช้าแต่นี่คือวิธีที่คล็อปมักจะนำมาใช้เสมอในการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกับลูกทีมและแน่นอนว่ายังเป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้กับทางวินเรียนในการพัฒนาฝีเท้าของตนเองกันอีกด้วย เจเกนคล็อปกุนซือทาง Liverpool มั่นใจหงแดงยังมีลุ้นที่จะพลิกเคียร์ Real Madrid ตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่กำชับลูกทีมเกมวันพุธนี้ห้ามมีข้อผิดพลาดเด็ดขาดนะ โดยเกนทางเจเกนคล็อปนะผมผู้จัดการทีม Liverpool แสดงความเชื่อมั่นเลยว่าทีมของตนนั้นยังคงมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ผ่าน Real Madrid เข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึงแม้ว่าเกมแรกของรอบรองชนะเลิศนั้นพวกเขาจะบุกไปแพ้ราชันชุดขาวด้วยสกอร์ 1-3 ก็ตามที สำหรับเกมนัดที่ 2 ที่ทาง Liverpool มีคิวเปิดรังแอนฟิลด์โดยกระทาง Real Madrid ในวันพุธที่ 14 เมษายนนี้คล็อปมองว่าทีมของตนจะเล่นพลาดง่ายๆนะแบบเกมแรกไม่ได้อีกแล้วหากต้องการผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือก โดยเขาได้บอกว่าเมื่อคุณมีสกอร์ตามหลังไป 1-3 มันก็เหมือนกับว่าเราตกรอบเรียบร้อยแล้วสกอร์ดังกล่าวนั้นมาแสดงให้เห็นมาว่าพวกเขาดีกว่าเราจริงๆแต่นี่มันก็เพิ่งผ่านมาได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นฟุตบอลมันก็คือฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ผลการแข่งขันมันสำคัญแต่สำหรับผมแล้วฟอร์มการเล่นเป็นสิ่งสำคัญกว่า เราจำเป็นจะต้องเล่นให้เป็นตัวของตนเองด้วยคุณภาพของทีมอย่าง Real Madrid เราจำเป็นจะต้องเล่นเกมรับให้ดีแบบที่สุดเลยเกมแบบนี้ไม่มีที่ว่างให้กับความผิดพลาดพวกเขากำลังอยู่ในช่วงที่ดีเป็นอย่างมากมายหลังจากที่เราชนะและบาร์เซโลนาหรือว่า Real Madrid ชนะบาร์ซ่าไป 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาติดๆกันยอดกุนซือชาวเยอรมันวัย 53 ปีคนนี้ได้กล่าว ทั้งนี้ทาง Liverpool เคยสร้างปาฏิหาริย์มาแล้วในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเมื่อฤดูกาล 2018 โดยเกมแรกบุกไปพ่ายบาร์เซโลนาขาดลอยไป 0-3 แต่กลับมาคว้าชัยชนะ 4-0 ที่แอนฟิลด์พลิกสถานการณ์เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์รวม 2 นัด 4-3 และสุดท้ายพวกเขาก็ได้แชมป์ในฤดูกาลดังกล่าวคือรอบชิงชนะท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ไป 2-0 นั่นเองครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ